ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว และมีผลงานออกมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับโบว์ เมลดา และไม่ว่าเธอจะอยู่ในบทบาทไหน หรืออยู่ในลุคไหน ก็ดูเหมือนว่าจะสวยน่ารักไปซะหมด ผมยาวก็ดีผมสั้นก็น่ารัก แถมยังเป็นขวัญใจของแฟนๆละครอีกเพียบ อย่างภาพล่าสุดในอินสตาแกรมที่โบโพสต์ลงไปนั้น เรียกได้ว่าเป็นภาพที่สวยตาหลุดเลยล่ะค่ะ เพราะครั้งนี้สาวโบมาในโหมด สาวสายเก่าที่แอบโชว์ความเซ็กซี่เล็กๆ หลังจากที่ภาพนี้โพสต์ลงไปนั้น ต่างมีเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ